โอ้โฮ เรียนออนไลน์สนุกจริง ๆ <chuckles> โอ้
มีตึกแล้วนะ
นี่มันเกมอะไรครับเนี่ย
City Skyline ฮะ
ไร
Line ฮะ
สกิสกาย
Line
ไลน์นะ
ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ต้องการ normal
เราสร้างสิ
แล้วก็
โอ้ อือห
ก็ได้กดล็อกตึกมาแล้วนะครับ
ือ โอ้โห มี building
นี่ครับเมืองเจริญครับ
convention
ตรงนี้เป็นโซนขยะครับและเดี๋ยวในอนาคตจะสร้างอุตสาหกรรม
เจริญจริงๆอ่าเป็นโรงงานอะไรดีคะ ที่คิดคิดไว้คิดไว้ยัง
อืม ทำชีสครับ
โรงงานทำชีสโอเค
ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นี่ตึกแล้วก็
บ้านเมืองแถบไหนคะที่น่าอยู่
ว่าไงครับ
บ้านเมืองตรงไหนน่าอยู่คะคิดยัง
ซึ่งตรงนี้นี่เท่าที่ดูนี่น่าจะเขาใหญ่ไหมนะครับ
อ๋อ
บอกได้เต็มนะครับ แล้วก็มีเขาตรงนี้ครับ
อ๋อ โอ้วินดี้ฟอกกี้
ถ้าสังเกต นี่นะครับคือมหาวิทยาลัยแล้วก็
เฮ้ย
ที่เรียนมหาวิทยาลัย
หรอเป็นโดมอย่างนี้เหรอคะโอ้
ครับ เห็นไหม University Campus of Springwood
โอ้
ว่ามหาวิทยาลัยเราชื่อว่า
ว้าว
Springwood ยังไงล่ะ
อยากไปเรียนไหมคะอยากไปเรียนที่นี่ไหมคะ
เออ เราเรายังไม่ถึงครับ <laughs> เรายังไม่ถึง Universe ครับ ซึ่งเดี๋ยวที่คิดเอาไว้นะครับ
โอเค
จะสร้าง Farming Industry นะฮะ
อ่า farming ได้เหรอคะ
ครับเดี๋ยว
อยู่แถวมหาวิทยาลัยเหรอคะ
กะว่าเดี๋ยวจะอยู่แถวๆนี้ครับซึ่ง
เออแถวแถวปะอ๋อ
ตรงนี้นี่ที่เอาโซนขยะไว้ตรงนี้เดี๋ยว
เอาให้ห่างไกลบ้านเมืองเลย
เดี๋ยวคนป่วยครับเดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวเหม็น
เออเดี๋ยวเหม็นนะ อืม
ซึ่งเดี๋ยวก็ลาก
อ๋อนี่เป็นที่บริหารจัดการขยะเหรอคะ
ครับลากมา
นี่พี่สร้างอะไรคะเนี่ย
จะสร้าง farming industry นะ
อ๋อ
ปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บแล้วก็การทิ้ง
โอ้โอ้ โอ้นี่วาง landscape เหรอคะ
ครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีอ่ะฮะแล้วก็
อืม
industry มา farming แบบ แบบนี้ดีกว่า Farm Workers Barracks นะฮะ คือที่พักของ What not in this industry area อีกแล้วนี่สงสัยต้องมี industry รอบๆนะฮะ ใส่ต้องมี industry ปึ๊บแล้วก็ขอเอา industry ไว้ตรงนี้นะฮะ Industry ยังไม่มานะ เพราะว่าที่ยัง
อ๋อดูว่า building เราจะเป็นยังไงตามทรงเนี้ยเหรอคะ อ๋อ งั้นเราไม่ได้ติดต้นไม้อ๋อ
มา
มาแล้วนี่
เอ่อ Frank Fish Stick Factory ครับ
ว้าว อ๋อ ที่ยิ้มกุ๊กกิ๊บนี่เป็นอะไรคะ ที่ยิ้มกุ๊กกิ๊บเนี่ย
อ้าว อยู่ดีๆ คนงานเต็มสิบสองคนสงสัยเป็นงานใหม่ครับ
ไหน อ๋อ
workers
ใกล้ๆสิ
สงสัยงานใหม่ครับรีบเข้ามาเป็นแบบ
อืมได้งานทำละ
เอออืม อ้าว คนนี้ยัง Frank Fish มาแย่งกันทำไม มาแย่งกัน หรือว่าคนละบริษัทครับ เพราะว่าเขาทำ Fish Stick เหมือนกันนะครับ
ฟิสลิตี้ โอ้แป๊บเดียวมืดอีกละ
Fish Stick Goods Unlimited เพราะว่าเรา
ไหนโรงงานโรงงานป้าแต่อยู่ไหนเนี่ย
เรานี่ ออฟฟิศเหรอครับ
<laughs>
นี่ครับเฮลิคอปเตอร์ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไหนดูเฮลิคอปเตอร์ดิคะ
เนี่ย
เขาบินทำอะไรอ่ะ
เนี่ย เป็นของตำรวจแล้วก็ของ firefighter ครับ
อ๋อ
ที่มีนะสับสนไปหมดแล้วอันไหนรถอันไหนเฮลิคอปเตอร์
เออ
นี่นะฮะ ตึกเหรอนั่นไงเฮลิคอปเตอร์
ไหนอู้
ลำบนตึกเหรอนี่
ไหนรูปปลาเหรอ อยู่ตรงนี้
police
อ๋อ ตรงนี
ตามไป้เลย
มาแล้วตบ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 
ไปจับโจรนะฮะ แล้วก็บินไป
อ๋อจะจับโจร อืม
จอด
อ่าลานจอดอันนี้เราต้องสร้างเองด้วยเหรอคะ
ครับ
โอ้
ซึ่ง ตอนนี้นี่ Industry เราก็
ตอนแรกแม่นึกว่า
น่าจะเต็มแล้ว
<laughs> อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์
ไอ้นกครับ
ปักกระเป้าเนี่ย เออนกเนี่ย
ใครอยากให้นกเป็นยังไงก็บอกได้ครับเนี่ยนี่ละ
อ๋อ
งั้นวันนี้ขอให้นกเป็นเรนเจียกันละกัน
ตอนเย็นกินอะไร
City Skylines สเต็กที่ไหนคะ
กินสเต็กอยู่นั่น ในจอดอารีที่ตอนนั้นไปช่วงวันลอยกระทงป่ะ
Merry Christmas ทุกคนฮะ เอาไง
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ
อืมแต่เดี๋ยว
อ๋อ ลืมไปครับ
ได้ค่ะ
ตรงนี้
เออ ได้ไปเร็วหน่อยได้ไหมอะยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยตอนนั้นไปที
ก็ เสร็จปั๊บเราจะไปคุณขึ้นทางด่วนไปเจอกันตรงนั้นเลยปะล่ะแต่ว่า
แสงจะได้ไม่ ไม่เอาอยากไปกับคุณ
งานได้ต้องเสร็จปั๊บก็มาหลับผมว่า
โอเค เดี๋ยวหลง จากอารีจะไปอาหลงใช่
ไปพัด
นี่นี่อะไรคะ
คือวางโซน
น้ำเหรอคะ
วางโซน Farming Industry ฮะ
อ๋อ เหมือนน้ำอ่ะพี่พัด
มันต้องวางโซนด้วยฮะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวลง
แล้วพวกต้นไม้นะคะ ต้องตัดทิ้งเหรอ
ต้นไม้ก็ตัดได้ครับ
อืม
นี่ฮะ
ไม่ที่อยู่ข้างในโซน farming อ่ะ
ก็ตัดได้ครับนี่
อ๋อ
แต่มันจะน่า
อ้าวอย่างนี้ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
ไม่ครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติมีตั้งเยอะเลยครับ
แล้วเราปลูกได้อีกไหมเนี่ย
ปลูกได้ครับ ให้ปลูกให้ดูไหมครับ
อ่า
นี่นะ
อื
มารับต้นใหม่
ม ไหนแม่ดูดิ
นี่ครับอยากอยากได้ต้นไหนก็
มีต้นไหน มีต้นไหนน่ารักน่ารักโอ้ชอบต้นเนี้ยชอบต้นเนี้ย
นี่ครับดูอันนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยววางให้ดูนะวางตรงนี้นะครับ
ต้นใหญ่ โอเคค่ะ ว้าว เหมือน park เลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เอา
เหมาะกับการทำ park ดีกว่านะเนี่ย land ตรงเนี้ย
แต่ว่ามันใต้แต่ว่ามันอยู่ใกล้อุตสาหกรรมไงแม่
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยว farming industry what's farming workers
กี่โมงแล้วคะ
ถูกต้อง
ไปนี่คืออะไรคะ
ไปพัด มันก็ต้องลงจะไปดิ
เนาะเขาต้องเรียน math
อืมเราไม่ต้องให้เขาลงมาเรียนข้างล่างเลย
no เพราะว่าเขาต้องสิบเอ็ดครึ่งนู่น
ก็จะ เหรอ
ต้องสิบเอ็ดที่เขาเรียนเสร็จพอดี
ไหน
เดี๋ยวรอ math จึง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 
building
คือ
ใส่เสื้ออะไรคะ
คือเรา
ฉันจะพาเธอลอยไม่บอกให้คุณไปบอกเอง
ต้องบอกว่า ไม่โทรมาจะบอกว่าคือมันไม่ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า จะเอ็กซเรย์นิดนึงก็ได้แล้วก็เหมือนกับว่าพอเวลามันวิ่งเร็วๆสักพักหนึ่งเอาละมันจะลงน้ำหนักมันจะขามันจะเขย่งแล้ว แล้วบางทีเนี่ย มันก็
แต่ดี้จริงๆคุณควรอะไรรู้ปะ
อัดคลิปไว้
ไม่เอาใส่ไปตอนนี้เลย
แล้ว
แล้วคุณก็ drop แล้วคุณก็เรียกต่ออีกรอบนึง ไปทำงานแล้วเดี๋ยวนัดไปรับให้ คุณได้บอกอาการเขา เพราะนัดเห็นไม่ชัด
เอาไป
อะ ไปไง อะไร
ไปยังไง
<laughs> อะไปนี่คือยังไงคะ คืออะไรคะ เอ้ย
อืม
คือก็สร้างนู่นสร้างนี่กันต่อ
ตอนนี้เรา สร้างเสาไฟอย่างเพราะว่าตรงนี้ ก็ตรงนี้
อืม
วางตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็มีเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับนี่ครับ
มีน้ำกิน
แทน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 
ข้าวกินอะไรก็ไม่รู้
ให้นักกินอะไรอ่ะ
แทน
โอ้ ว้าวนี่ที่สร้างเมื่อกี้เหรอคะ
แล้วก็คอกนะครับ
ขึ้นแล้วไหนคอกมายัง
ก็นี่
โอ้แล้วเอาสัตว์อะไรลงไปอ่ะ
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้
อุ๊ยไอ้นี้รถอะไรอ่ะ <laughs> ทำไม
รถรถฟาร์ม
ทำไมยูเทิร์นกลับกันทำอะไร
มาส่งของนะครับ
อ๋อมาส่องส่องส่อง
ไม่รู้มาส่งของนะ
แล้วสัตว์ล่ะคะเอาลงยังไงอ่ะ
สัตว์ยังไม่รู้ฮะ
เนี่ยรูปสัตว์มันมี
โอ้เอาอันนี้เป็น park ครับ
<laughs>
<laughs> ซึ่งไป industry แล้วก็ เดี๋ยวไปกลับไปที่ barracks นะฮะ
ตุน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  ตุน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  โอเคโอเค
อืม ไม่เอา
นี่ทำ landscape เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับฟาร์มครับหรือว่า เขาทำผิด
อืมอืม English นี่ hand in ไปยังคะ
English แม่ถ่ายส่งแล้ว
หืม ถ่ายไปยัง
ไหน
อ้าวทำไมไม่ส่งคะ
ไม่รู้
หืม
ลืมอ่ะ
โอเค bye bye เดี๋ยวส่งงานก่อน
ตอนแรกกะว่าให้แม่ใส่สวยตอนนี้
อ่าทำอะไร
ก็สลัดทัท่าของพัดครับแม่
ทำอะไรครับ หืม
พัดกำลังสลัดทัท่า
รัดทัดเธอ ยังไม่แต่งตัวเดี๋ยวเตรียมไปต่อยมวยรัดทัดท่าอยู่นั่นแหละ
เอา
เอาอะไร
เอาคุยหมดสลัด
อืม Always game พักกันไม่ได้
วิว
อืมน้ำไม่กินเลยไม่หมดขวดเลย
น้อยอ่ะ อืมฮะ
Bless you.
Bless you นะฮะ
อันไหนคะ
เนี่ยครับภูเขาครับ
อืม
ซึ่ง ดีเลยครับที่มีเกาะตรงกลางตรงนี้ครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าพระกะว่าจะทำเป็นเอาถนนมาต่อตรงนี้แล้วสร้างเป็นอันนี้ครับ
อ่า หรือเป็นจุดอะไรที่ให้คนมาเที่ยวชมไหม
เป็น เป็นเมืองใหม่ครับ
เป็นเหมือนไอ้นี่ไงพี่พัด
เป็นเป็นเมืองอยู่บนเกาะอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง
ไอ้นี่ไงพี่พัด
ฮะ
Statue of Liberty ไง
อ้าวให้สร้างเหรอครับได้ครับสร้างได้นะ
<laughs> ใช่เพราะเขาเป็นอย่างเงี้ยที่อเมริกา
เนี่ยครับ
เขาอยู่ตรงกลางเกาะต้องนั่งเรือไป
มันสร้างได้นะครับ
ก็ตัว
ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นี่คือแม่อยากได้ Statue of Liberty นะครับ แล้วก็ โป๊ะ ลงไปนะครับ
อือหือ
ดื้อดื้อดื้อ
อันนี้ไม่นี่ตรงกลางเกาะไง อยากได้ตรงที่อยู่กลางเกาะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ใช่ เพราะที่อเมริกาเขาอยู่ที่เกาะใช่ใช่อยู่ตรงกลางเกาะต้องนั่งเรือไป
ไม่ได้ต้องมีรถซ้ายครับ
นะ
ต้องมีรถซ้ายครับ รถซ้ายครับ มันก็สร้างไป อย่าบอกว่าที่ไม่พอนะ อย่าบอกนะว่าที่ไม่พอเอ้ยพอครับพอครับ
อือหือนั่นแหละ
มันก็อื
ป้าบเขาให้เลยโอ้
ม
วู้ฮู้ว้าวกรูดกรูดกรูดกรู
นี่นะมีสะพานมาครับ ก็
อือหืออือหือ
Too slow อืม
อืม
ไม่เป็นไรงั้นขอ delete ทิ้งครับ ก็ต่อ นี่ครับ
อือหือ
แล้วก็มีเสาตรงกลาง
อือหือ หันหน้าไปทางไหนเนี่ย ถูกกันเนาะ เออหันออกนอกเมืองโอ้โห
แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใครจะยอมลงทุนมาถนนก็งงงงครับ ยอมลงทุนมาหา Statue of Liberty ซึ่งเอารถไฟมาดีกว่าไหม
ไม่ให้นั่งเรือเหรอ
ไม่ครับ มีรถได้ครับ ให้รถเอาไปได้
อืม
วางเลยเนาะ
อืมว้าว
กว่าจะมาได้ครับ รับรองครับเติมน้ำมันห้าถัง
อืม อืม
ซึ่ง เดี๋ยวรอดูบ้านกันนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะมาเนี่ยครับ ตรงนี้ แต่ยังไม่คนไม่มีคนสนใจซื้อที่ หรือว่าต้นไม้บังครับ เอาต้นไม้ออกนะ แต่ว่าวิวมันจะไม่สวยเพราะว่า
มันก็ไม่ร่มรื่นไปเลย
อ้าว
ร้อนจี
อ้าว เพิ่งรู้ครับ
อืม
Statue Liberty ไม่ใช่แค่ Statue ครับ ต้องการน้ำ ต้องการไฟด้วย
อ๋อเหรอ
เซ็งครับ มาเลย ถ้าอยากได้แล้วเราก็ ไปครับ อยากเย็นเหลือเกิน
อะไรพี่พาทำอะไรบ้างอะลูก
กำลังทำเรือนเพาะชำฮะเพาะชำ
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
พระจะใส่ไว้ในโซนต้นไม้นะแม่
อือหือ
แล้วเดี๋ยวก็จะไปหาป้าแตกันนะสาวซูริแม็กครับซึ่งแป๊บนึงนะฮะ
ไหนป้าแตอยู่ไหนไหน
อันนี้นะครับเรือนเพาะชำไว้ตรงนี้นะ
เรือนเพาะชำอืม
อือฮึแล้วก็ไปหาแมงกะแตนเลยครับ
ไหนแมงกะแตอยู่ไหน
ขอต่อท่อแป๊บนึงเนาะ
อืม
มา ก๊อกก๊อกก๊อกครับ
โอ้ แมงกะแตอยู่นี่เหรอ
แมงกะแตจอดรถซ้ายไหนครับผมจะได้เข้าไปครับ
ไหน โอ้คอนโดแมงกะแตหรูจัง
โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ลืมลืม คอนโดกระแตมันต้องหรูกว่านี้แม่ เขาต้องหรูกว่านี้ครับแม่
อืม
ซึ่งคอนโดกระแตนะครับ คือ นี่ครับเล็กๆครับ นี่ครับแม่เล็กๆครับ วู้ นี่ครับแม่เป็นไงแม่ไฮโซไหมแม่มีสระว่ายน้ำด้านบนด้วยแม่
อืม เสาร์อาทิตย์นี้เราต้องไปหาแมงกะแตแล้วแหละไปว่ายน้ำ
ใช่ครับ นะแม่เป็นไงครับ
อืม
แมงกะแตขึ้นมาแตกตากแดดหน่อยอยู่
ไหนแมงกะแตไม่เห็นเลย
บิกินี่ฮะ
ไหนไหนไหน
แป๊บนึงครับหาหาแมงกะแต
แมงกะแต
แมงกะแตอยู่ไหนครับ ไหนแมงกะแต แมงกะแตครับ อุ้ยอุ้ยแมงกะแตครับ
ดูโซลิแม็กได้บ้าง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูตึกโซลิแม็กครับ
อ๋อมีโซลิแม็กด้วยเหรอไหน
ครับนี่ครับ ตึกโซลิแม็กครับ
ไหน
นี่ครับ
โอ้โห
ทำเกี่ยวกับชีสครับ
เอาล่ะโอ้โซลิแม็กผลิตชีสด้วยเหรอเนี่ย
ดูนะครับ ว่าแต่อยู่เมืองที่แบบ ดูแลมาห้าวครับ ดูสิครับ
อือหือ
ตรง ยังไม่พอนะครับ ยังมีเฮลิคอปเตอร์อีกนะ
อือห
ที่จอดเฮลิคอปืเตอร์นะครับ
อ
พาไปดูตรงท้องฟ้ากันนะครับ ใครเห็นอะไรบ้างที่บินอยู่ก็ด้านหลังครับเฮลิคอปเตอร์ครับ อุ๊ยเสาโซลิแม็กไม่ออกมาเลยอะ
อืม
ดูว่าดูอ๋อนี่ไงนี่ไงเสาโซลิแม็กนี่ไง
ไหนไหนไหนออกมายังไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแป๊บนึงพอก่อน นี่เสาโซลิแม็ก
ไหน โอ้ยสาวโซลิแม็ก
ตามไปก่อนตามไปก่อนครับ
ไหนไหนดูดิเฮ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองเหรอสาวโซลิแม็ก
ตามไปก่อนครับ นี่ครับเสาโซลิแม็กวิ่งเร็วด้วยครับ
โอ้ วิ่ง
เพราะว่าฮัดเร่งเวลาครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ทำไมอุ้ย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 เสาโซลิแม็ก
อุ้ยรีบวิ่งไปไหนเนี่ย
เสาโซลิแม็กน่าจะรีบวิ่งไปกลับบ้านมั้งครับ
อ๋อเหรอคอนโดอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน
เสาโซลิแม็กเสาโซลิแม็กเสาโซลิแม็กรีบวิ่งอะเสาโซลิแม็กอุจุดอัตตะกำลังวิ่งไปครับเสาโซลิแม็ก
เอ้ยเขาจะไปไหนของเขากันเนี่ย
นี่ไงเฮลิคอปเตอร์ครับ
โหวิ่งขนาดนี้นี่ผอมเลย
เร่ง speed ครับเร่ง speed แมงอุ้ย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 
อะไร
แมงกะแตหาย
ตายแล้ว
นี่ไงแมงกะแตนี่ไงแมงกะแต
โดนลักพาตัว ไปยืนทำอะไรตรงเนี้ยมืด
ไปเลยอุ้ยแมงกะแต
ๆวิ่งอย่างเดียวเลยไหม
แมงกะแตไปไหนแมงกะนี่นะครับ
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะดำๆอ่ะ
อันนี้นะครับ คือที่เล่น surfboard ครับ
ภัยธรรมชาติเหรอคะมันดูเหมือนเป็นก้อนคลื่นนะ
ดูครับอ่านตรงนี้ก็รู้แล้วไม่ใช่
เกิดอะไรอ่ะ warning ว่าอะไร
surfboard แล้ว Warning tsunami wave detected ครับ
โอ้ยตายอุ้ยนี่ท่วมอันนี้เลยเหรอ
นี่ครับ
Statue of Liberty ตายแล้ว
คือ ทำเมืองเราไม่ว่านะครับ ไปทำสะพานข้างๆอีกครับ
แล้วอย่างนี้หลังจากที่
ซึ่ง
damage แล้วเราต้องทำไงกันต่ออะคะซ่อมได้ไหม
สร้างใหม่ครับ
สร้างใหม่อย่างเดียวเลย
มาฮะอ่าครับ
โอ้ดูมันทะลักดิพัด
ซึ่งมีแค่ตัวเดียวที่รอดนะครับ
โอ้โหคุณพัด
นั่นก็คือตัวเก็บขยะที่รอดนะครับ แต่แต่ที่เหลือน่าจะพังครับ
เดี๋ยวแม่ขอดูนะคะใกล้ๆนะ
นี่ครับไปแล้วไม่ได้เสกนะครับแต่มันมา
เดี๋ยวคุณพัดคุณพัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลื่อนเร็วเดี๋ยวลูก
คือมันมาเองครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมมองกันนะครับ ว่ามันจะ อันนี้ยัง อันนี้ยังไม่รู้อะไรนะครับ นี่ยังไม่รู้อะไรนะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ
อืมโอ้โห
ไปครับหายไปเลยครับ
โอ้ ย
ตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ความจริงแล้ว รับรองรถตรงนี้ก็น่าจะเสียหายแล้วมั้งครับอู้
มาถึงไหมคะ
สร้างมาสร้างมาเมื่อวานครับ พังหมดเลยรู้แล้ว
แล้วเราไม่มีไม่มีอันนี้เหรอคะตัวป้องกันเหรอคะ
ไม่ครับ คือพัดรู้แล้วครับ
หรือว่ามันเป็นระบบเกมที่หลอกให้เราสร้างแล้วสุดท้ายก็มาพังของเรา
ไม่ครับมันแล้วแต่ดวงครับ
สร้างใหม่
ครับ ว่ายน้ำครับช่าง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 ครับ
มาหมดแล้วอะ ไปละสึนามิบุกโอ้ย
เฮ้ย พวกที่มีสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ยังไม่ล้มครับ แต่พวกที่มีสัญลักษณ์บ้านสีเทาๆนี่คือ
ไปละ
ไปแล้วครับเอ้ย แต่แต่ถ้าจะพูดไปนี่คือรอดก็เยอะนะนะครับ พวกรอดนะครับ ก็เยอะนะนะ
แล้วเราได้แต่นั่งมองอย่างเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้เหรอคะ
ไม่ครับ
โอ้